สวัสดีครับ ผมนายแพทย์โชติ เหลืองช่อสิริครับ แพทย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาล Phyathai 2 ครับ ต้อนรับเดือนไพรมันไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญครับ สุขภาพที่ดีต้องเริ่มจากสุขภาพกายที่ดี สุขภาพใจที่ดี และสุขภาพทางเพศที่ดี เพื่อให้ทุกๆวันเป็นวันที่มีความสุข วันนี้จะมาพูดคุยในประเด็นเรื่องของสุขภาพทางเพศ กับคุณหมอสุดหล่อผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีเวชวิทยา อาจารย์วันฉัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์โชติครับ
สวัสดีครับผม ก็ได้ยินมาว่าอาจารย์เนี่ยศึกษาต่อฉ่ำเลย เรียนมาหลายอย่างเลย อยากให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงว่าอาจารย์เรียนอะไรมาเฉพาะทางด้านไหนบ้างครับอาจารย์
ครับก่อนที่จะแนะนำตัวเองนะครับขอขอบคุณอาจารย์โชติแล้วก็โรงพยาบาล Phyathai 2นะครับที่เชิญมาให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในวันนี้นะครับสำหรับผมนะครับชื่อวันฉัตรโกมลนะครับเป็นสูตินรีแพทย์นะครับหลังจากเรียนเฉพาะทางสูติเสร็จนะครับก็ไปศึกษาต่อทางด้านผ่าตัดผ่านกล้องนรีเวชครับแล้วก็เวชศาสตร์เชิงกรานสตรีและศัลยกรรมซ่อมเสริมครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปศึกษาต่อทางด้านเวชศาสตร์ทางเพศต่อครับ
อืม โอเคเรียกว่าหลากหลายสาขากันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของสูตินรีเวชวิทยาการผ่าตัดผ่านกล้องการรักษาเรื่องของอุ้งเชิงกรานผมก็พอเข้าใจได้เพราะเป็นเรื่องที่เรียบเรียงมาด้วยกัน แต่ว่าทางเพศเนี่ยเป็นไปเป็นมายังไงครับอาจารย์ถึงได้มาสนใจทางด้านนี้
ก็คือต้องบอกว่าปกติที่เราดูแลทางด้านสูตินรีเวชก็คือเป็นด้านผู้หญิงใช่ไหมครับโรคของผู้หญิงเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเกี่ยวข้องกับการมีเพศสัมพันธ์การตั้งครรภ์หรือว่าปัญหาในเรื่องของสุขภาพหลังวัยหมดประจำเดือนเพราะฉะนั้น
ครับผม
ก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทางเพศได้แต่ทีเนี้ยในสังคมของไทยอาจจะด้วยบริบททางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่มัน
ครับ
ไม่ค่อยมีทางออกที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเพศมากนัก แล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวเพราะว่ามันก็มีความหลากหลายทางเพศมากขึ้น
อืม ครับ
สังคมเปลี่ยนคนก็กล้าที่จะพูดคุยหรือว่า อยากจะหาความสุขให้ตัวเองอะครับเพราะว่าก็เรื่องเพศก็เป็นเรื่องที่มีความสุขสำหรับทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประกอบกับในช่วงที่ผมเรียนจบก็มีการเปิดหลักสูตรจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่ธรรมศาสตร์ขอขอบคุณอาจารย์ทางธรรมศาสตร์ด้วยนะครับเปิดหลักสูตรพอดีตัวเองก็เลยคิดว่ามันน่าจะต่อยอดเกี่ยวกับทางด้านสูตินรีเวชได้ก็เลยไปศึกษาต่อทางด้านเวชศาสตร์ทางเพศครับ
อืม ครับผม ครับผมใช่ครับสมัยก่อนการพูดคุยทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่ถือว่าปกปิด อายที่จะคุยนะครับยิ่งในบริบทของเพศหลากหลายด้วยแล้วเนี่ย การพูดคุยยังเป็นเรื่องที่บางทีไม่รู้จะหันไปคุยกับใครดีคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนคุยกับครอบครัวบางครั้งก็พูดได้ไม่เต็มที่แล้วก็คำแนะนำที่ได้มาบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ตรงตามทฤษฎีหรือว่าถูกต้องนัก
ใช่ครับ ครับ
นั้นก็เป็นเรื่องที่ช่วยได้มากเลยทีเดียวในปัจจุบันเนี่ยกระแสเรื่องของสุขภาพก็เป็นสิ่งที่กำลังมาแรงคนก็สนใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น คราวนี้ในบริบทของเพศหลากหลาย อาจารย์คิดว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยมีความจำเป็นสำคัญอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับก่อนที่จะอธิบายขออนุญาต พูดอธิบายนิยามคำสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่าบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันจะมีคำที่ได้ยินบ่อยๆคำแรกก็คือเพศกำเนิดครับเพศกำเนิดก็คือเราเกิดมามีอวัยวะเพศเป็นแบบไหนสังคมคิดว่าเราต้องแสดงออกหรือว่าเป็นเพศแบบไหนเช่นเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอันนี้ก็คือเรียกว่าเพศกำเนิด
ครับอาจารย์ อืม ครับผม ครับผม อ่า ก็คือเป็น ผู้ชายผู้หญิงโดยกำเนิดอยู่แล้วครับอาจารย์
ใช่แต่ว่าเมื่อเราเติบโตขึ้นมาความรู้สึกของเราเองเราอาจจะรู้สึกว่าต่อให้เรามีอวัยวะเพศที่บ่งบอกว่าเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงแต่ในใจของเราหรือความรู้สึกของเรามันไม่ใช่อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นเหมือนอัตลักษณ์ทางเพศหรือว่าแบบอยากจะมีเพศสภาพแบบไหนก็คือเราอยากจะแสดงออกให้ทุกคนรู้รับรู้ว่าเราคือเพศอะไรอันนี้ก็อีกคำหนึ่งส่วนอีกคำหนึ่งก็คือรสนิยมหรือว่าความชื่นชอบทางเพศหรือว่าแรงดึงดูดที่ทำให้เรารู้สึกชอบอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ก็คือเราเรียกว่าเป็นเหมือนเพศวิถีว่าเราอยากจะเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับผม โอเค ครับผม อ่า ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดในเรื่องของการตรวจสุขภาพหรือว่าการร่างกายของเรานะครับจริงๆไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ก็ไม่ได้แตกต่างจากเพศกำเนิดของตัวเอง
ครับ
เช่นเกิดมาเป็นเพศกำเนิดเพศผู้ชายหรือว่าผู้หญิงการตรวจสุขภาพประจำปีก็เหมือนเดิมแต่สิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มเติมขึ้นมาหรือว่าให้ความสำคัญขึ้นมานิดนึงก็คือในกลุ่มที่ขออนุญาตใช้คำว่าข้ามเพศอยากจะข้ามเพศหลักในการข้ามเพศเนี่ยเราจะมีอยู่2แบบก็คือ
ครับผม ครับผมอาจารย์
ไม่ใช้การผ่าตัดกับใช้การผ่าตัดถ้าไม่ใช้การผ่าตัดอาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงการแต่งกายแต่ว่าอวัยวะเพศยังเหมือนเดิมหรือได้รับฮอร์โมน
อ่า ครับ
อวัยวะเพศก็ยังเหมือนเดิมอีกอันนึงก็คือผ่าตัดอันนี้ก็คือเปลี่ยนอวัยวะเพศเลย
ครับ ครับผม
ในกลุ่มคนที่ไม่ได้ผ่าตัดยังมีเพศกำเนิดแบบเดิมอยู่การตรวจสุขภาพเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเพิ่มเติมมาในคนที่ได้รับฮอร์โมนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงอาจจะส่งผลต่อระดับไขมันในเลือดได้หรือว่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดอาจจะทำให้
อืม ครับผม
เลือดมันหนืดขึ้นหรือว่ามีความผิดปกติได้แบบนี้ก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของผลเลือด
ครับผม
ครับ
ก็คือการตรวจร่างกายก็เหมือนกับบุคคลทั่วๆไปธรรมดาเพียงแต่ว่าอาจจะมีผลเรื่องของฮอร์โมนที่ใช้เข้ามาทำให้เม็ดเลือดมันเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย
ตามเพศกำเนิดของตัวเองครับ ใช่ครับ
ครับอาจารย์
ทีนี้ในกลุ่มคนที่เพศสภาพเป็นตามที่เราต้องการและแต่ว่ายังไม่ได้ผ่าตัดยกตัวอย่างเช่นของในผู้หญิงเพศกำเนิดที่ต้องการจะไปเป็นผู้ชาย
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ตัดมดลูกไม่ได้ตัดรังไข่ไม่ได้ตัดปากมดลูกออก
ครับ
คำแนะนำในการตรวจร่างกายก็เหมือนกับผู้หญิงเพศกำเนิดเลยยังไงก็แนะนำให้มีการตรวจคัดกรองเต้านมตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกตามปกติ
ครับ ครับผม
ครับ รวมถึงในเพศชายที่ต้องการจะข้ามมาเป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องมีการตรวจที่เกี่ยวข้องก็คือ
ครับ
ตรวจเรื่องของต่อมลูกหมากตามปกติเช่นเดียวกับชายเพศกำเนิด
อ่า ครับผม
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นในกลุ่มคนไข้ที่ผ่าตัดและ
ครับ
อาจจะเรียกว่าผ่าตัดข้ามเพศหรือว่าผ่าตัดยืนยันเพศสภาพแบบใหม่ จากหญิงเป็นชายอันนี้โดยทั่วไปเราก็จะมีการตัดมดลูกตัดรังไข่ หรือแล้วก็มีการลดขนาดของเต้านมหรือว่าตัดเต้านมทิ้ง
ครับผม
อาจจะคิดว่าเอ้ยอาจจะไม่มีโรคเกี่ยวกับปากมดลูกไม่มีโรคเกี่ยวกับช่องคลอดหรือว่าโรคเกี่ยวกับเต้านมแล้วจริงๆก็ไม่ใช่แนะนำว่าหลังจากตัดเต้านมไปแล้วโดยเฉพาะเต้านมเนี่ยครับถ้าเกิดตัดไปแล้วเนี่ยยังไงต้องตรวจคัดกรองเกี่ยวกับเต้านมต้องให้คุณหมอเนี่ยมาตรวจสม่ำเสมอแม้กระทั่งเราคิดว่าเราตัดหมดแล้วมันอาจจะยังมีเนื้อเยื่อของเต้านมเหลืออยู่ก็ต้องมาตรวจเกี่ยวกับรอยแผลบริเวณที่ผ่าตัดหรือว่าต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อื ม แม้ว่าเราจะตัดไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังต้องมีการตรวจติดตามอยู่อย่างสม่ำเสมอ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับเนาะคราวนี้ในบริบทของผู้ชายที่ต้องการจะมีการใช้ฮอร์โมนให้มีลักษณะคล้ายผู้หญิง
ครับ
การใช้ฮอร์โมนเนี่ยมีผลกับเต้านมของผู้ชายด้วยไหมครับ
ในเต้า ฮอร์โมนเพศหญิงที่หลักการให้ฮอร์โมนเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์อยู่2อย่างครับ
ครับอาจารย์
อันแรกก็คือเพื่อ ลดฮอร์โมนของตัวเองลดฮอร์โมนตามเพศกำเนิดเพื่อให้ลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นลักษณะทางเพศที่เกี่ยวข้องเช่นขนหรือว่าเต้านมอะไรเงี้ยเปลี่ยนแปลงไปในเพศสภาพที่เราต้องการ
อ่า ครับผม ครับ ครับอาจารย์
กับอีกอันหนึ่งเพื่อเพิ่มระดับของฮอร์โมนให้เป็นในเพศที่เราต้องการจะข้ามไปให้มันมากขึ้น
ครับ ครับ
ในผู้ชายที่มีการใช้ฮอร์โมนเพื่อต้องการจะเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงนะครับก็ฮอร์โมนพวกนี้อาจจะทำให้เต้านมเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยไม่ได้ใหญ่เท่ากับหญิงเพศกำเนิด
แล้วเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมด้วยไหมครับอาจารย์
จริงๆต้องบอกว่าการศึกษาในกลุ่มข้ามเพศเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะมากนักครับ
ครับผม
ในปัจจุบันนี้เนี่ยหลักฐานทางวิชาการที่เราพอมีก็คือเพิ่มความเสี่ยงมากกว่าชายปกติแต่ต้องบอกว่าในกลุ่มผู้ชายเนี่ยยังไงมะเร็งเต้านมเนี่ยโอกาสเกิดน้อยอยู่แล้ว
อืม ครับผม
แต่ว่าในกลุ่มคนที่ได้รับฮอร์โมนก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นเล็ก
อืม
พอสมควรแต่ไม่เท่ากับหญิงเพศกำเนิด
ครับ ก็ยังต้องมีความเฝ้าระวังพอสมควรครับผม
ใช่ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยการตรวจสุขภาพของบุคคลทั่วไปก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับนะเราก็ต้องตรวจเพิ่มเติมในแง่ของเพศสภาพที่เราเป็นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าสุขภาพที่ดีสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงก่อน ในช่วงต่อไปเราจะมาคุยกันว่าคลินิกสุขภาพทางเพศเนี่ยมีบทบาทอย่างไรและมีปัญหาแบบไหนที่จะเข้ามาปรึกษากันได้บ้างนะครับยังอยู่กับเราครับอาจารย์วันฉัตร โกมลครับผม ในความหลากหลายทางเพศนะครับแต่ละคนก็มีความต้องการทางเพศที่แตกต่างกันแล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าไม่โอเครู้สึกว่าตรงนี้มีปัญหาละเราอาจจะต้องการพื้นที่ที่จะเข้ามาพูดคุยปรึกษาต้องการใครสักคนที่จะรับฟังปัญหาของเราได้ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับอาจารย์วันฉัตร โกมลนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเพศ อาจารย์ครับในส่วนของคลินิกทางเพศเนี่ยเรามีอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
คลินิกสุขภาพเพศนะครับจริงๆในคลินิกนี้นะเป็นการดูแลองค์รวมก็คือเป็นสหสาขาวิชาชีพมาร่วมกันมีทั้งแพทย์พยาบาลนักวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็
ครับผม อืม ครับผม
รวมถึงนักจิตวิทยาด้วย
ครับผม
ในส่วนของแพทย์เองเนี่ยก็มีความหลากหลายสาขาตามความเชี่ยวชาญเพราะว่าเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่การให้บริการก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพศกำเนิดของเรากับความรู้สึกของเราเพศสภาพเรามันไม่ไปด้วยกัน
ครับ
เราผิดปกติหรือเปล่าหรือเราควรจะหาทางออกแบบไหนสามารถเข้ามาปรึกษาได้เพราะว่าเราก็มีทีมทางด้านจิตวิทยาที่จะให้คำแนะน
อ่า บางทีช่วงแรกเราอาจจะยังไม่แน่ใจ
ำสับสนอะไรแบบนี้ครับหรือว่าอาจจะเจอคนบางคนแล้วทำให้เรารู้สึกพึงพอใจแต่เอ๊ะมันผิด
สับสนอยู่นะครับเราพูดคุยก่อน
ธรรมเนียมประเพณีหรือบริบททางสังคมอะไรหรือเปล่าเราคือคนผิดปกติไหมแบบนี้เข้ามาปรึกษาได้
อ่า ครับผม
หลังจากที่เราตัดสินใจแล้วว่าโอเคเรา อยากจะมีอัตลักษณ์ทางเพศหรืออยากจะแสดงทางเพศของเราเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับเราก็มีการให้คำแนะนำเกี่ยวกับ
ครับ
เรื่องของการใช้ฮอร์โมนว่าใช้ฮอร์โมนแบบไหนที่ถูกต้องมีการตรวจติดตามเพื่อให้ระดับฮอร์โมนอยู่ในเกณฑ์ ที่เป็น ไม่เป็นอันตราย
ครับผม
ปลอดภัยต่อสุขภาพของเราหลังจากนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะข้ามเพศแล้วเราก็สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดข้ามเพศได้
อืมครับผม
ครับผม อันนี้ก็คือพูดในถึงในกลุ่มที่อยากต้องการจะข้ามเพศแต่
ครับผม
ในกลุ่มคนที่ไม่อยากข้ามเพศล่ะหรือว่าเป็นหญิงเพศกำเนิดปกติถ้าเกิดในบริบทของทางสู่ของเราเราก็ดูแลหญิงเพศกำเนิดตามปกติด้วยแบบนี้ก็เข้ามาปรึกษาได้
ครับผม
เช่นรู้สึกว่าความพึงพอใจหรือว่าความสนใจเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์อะไรพวกนี้ลดน้อยลงอันนี้ที่เราเจอได้บ่อยๆใช่ครับ
ครับผม ก็เป็นปัญหาที่อาจารย์เจอบ่อยๆนอกจากความพึงพอใจทางเพศแล้วอาจารย์มีปัญหาอื่นๆที่รู้สึกว่าคนเข้ามาปรึกษายังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ครบเลยนอกจากความรู้สึกอยากจะมีเพศสัมพันธ์ลดน้อยลงการกระตุ้นเท่าไหร่ก็ไม่อยากจะมีเพศสัมพันธ์อันนี้ก็มีอันที่สองก็คือไม่ถึงจุดสุดยอดสักทีหนึ่ง
อ่า ครับผม
อันที่สามก็คือรู้สึกเจ็บปวดมากแต่จำเป็นต้องทำเพื่อให้คู่ partner ของเราอย่างเงี้ยครับมีความสุขเหมือนกับจริงๆเราก็ไม่ได้อยากอย่างเงี้ยครับ
อืม เหมือนเป็นหน้าที่ที่ต้องดูแลตรงนั้นไปครับอาจารย์
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้ รวมถึง อวัยวะเพศภายนอกมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลาเรามองเราก็ต้องมองภายนอกก่อนเหมือนเวลาเรามองหน้าตาคนแบบเนี้ยตรงจุดอวัยวะเพศของเราก็เป็นจุดที่ทำให้ดึงดูดความสนใจได้เช่นเดียวกันบางคนอาจจะรู้สึกว่า
ครับผม อ่าครับผม ครับผม
อวัยวะเพศภายนอกมันไม่น่าประทับใจแล้วมันมีบางจุดใหญ่เล็กผิดปกติแบบนี้สามารถ
ครับผมครับ
มาผ่าตัดแก้ไขได้หรือ
ครับผม
เอ๊ะมันแห้งผิดปกติเจ็บผิดปกติเรารู้สึกน้ำสารคัดหลั่งมันลดน้อยลงแบบนี้เราก็มีช่องทางหรือวิธีการที่จะช่วยทำให้เรื่องของสารคัดหลั่งหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการทำหน้าที่ของช่องคลอดดีขึ้นได้ครับผม
ครับ คราวนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของการพูดคุยละอาจารย์มี เทคโนโลยีอะไร ที่เข้ามาปรับเปลี่ยนเข้ามาทำให้การแสดงทางเพศต่างๆมันดูสวยงาม
ถ้าเกิดเราพูดถึงในเพศ เกี่ยวกับอวัยวะเพศนะครับ อันนี้ขออนุญาตพูดถึงในเพศกำเนิดที่เป็นผู้หญิงก่อนเนาะครับ
ครับอาจารย์ ผู้หญิงก่อนครับ
ก็คือมีตั้งแต่ข้างนอกเลย รู้สึกว่า แคมใหญ่มาก เจ็บปวดเวลามีเพศสัมพันธ์หรือทำให้รู้สึกไม่สุขสบายเวลาใช้ชีวิตแบบนี้เรามีการผ่าตัดเพื่อลดขนาดของแคมหรือว่าเรียกว่าปีกผีเสื้อ
อืม ครับ
อันนี้ก็มีการผ่าตัดลดขนาดเหมือนกัน
อ่า
หรือรู้สึกว่าช่องคลอดไม่กระชับ ช่องคลอดหลวมมีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม ไม่ถึงจุดสุดยอดเหมือนเดิมแบบนี้เราก็มีการใช้ตั้งแต่อะไรที่ไม่เจ็บปวดมากก็คือเลเซอร์
ครับครับ
หลักการของเลเซอร์ก็จะไปช่วยทำให้
อ่า
ในช่องคลอดเนี่ยมีการกระชับมากขึ้นตึงมากขึ้น
ครับผม
รวมถึงอาจจะไปช่วยทำให้ โดยรอบที่อาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาเช่นไอจามปัสสาวะเล็ดดีขึ้นได้ทำให้เรามีความมั่นใจในการมีเพศสัมพันธ์มากขึ้น
อืม นอกจากทำให้สวยงามขึ้นแล้วยังสามารถรักษาโรคได้ด้วย
ใช่ครับ
ครับอาจารย์
นอกจากนี้ถ้าเกิดเลเซอร์แล้วรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ดีเลย ยังไม่ค่อยกระชับอยู่ เราก็มีการผ่าตัดเหมือนกับเป็นการ repair ช่องคลอดทำให้ช่องคลอดกระชับมากขึ้นได้
ครับผม
ครับผม นอกจากนี้ในเรื่องของความรู้สึกทางเพศ หรือว่า
อ่า
น้ำหล่อลื่น ในช่องคลอดแบบนี้ครับ
ครับผมครับ
แล้วก็มีการใช้เลเซอร์ เลเซอร์บางชนิดก็เหมือนกับมีหลักการว่าช่วยทำให้เกิดแผลเล็กน้อย มีการสร้างเส้นเลือดใหม่ทำให้ช่องคลอดชุ่มชื้นมากขึ้น
ครับผม
หรือมีการฉีดสารที่เราเรียกว่าเป็นเกล็ดเลือด เกล็ดเลือดนี้จะไปกระตุ้นทำให้มีการสร้างเส้นเลือดใหม่ๆทำให้ช่องคลอดชุ่มชื้นรวมถึงฉีดไปบริเวณที่คลิตอริสนะครับก็อาจจะทำให้ความรู้สึกทางเพศเพิ่มมากขึ้นได้ที่เราเรียกว่าโอช็อต ก็มีเทคนิคอันนี้เหมือนกัน
อืม ตรงนี้หลายคนอาจจะสนใจเลยเพราะว่าความรู้สึกทางเพศก็เป็นหลายๆที่เป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะต้องการนะครับนะประสบการณ์อาจารย์พอใช้ไปแล้ว เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ก็ต้องตอบตามตรงว่าเนื่องจากประสบการณ์ที่ฉีดมาอาจจะยังไม่ได้เยอะเป็นแบบหลักร้อยๆเพราะฉะนั้นเท่าที่สอบถามคนไข้ก็คือมีประมาณสัก 50-60%ที่กลับมาฉีดต่อและรู้สึกว่าการฉีดโอช็อตหรือว่าการใช้เลเซอร์เนี่ยช่วยทำให้ช่องคลอดชุ่มชื้นทำให้การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมความพึงพอใจเขาดีขึ้นมากขึ้น
ใช่ความพึงพอใจดีขึ้น
นะครับเนาะคราวนี้เนี่ยชีวิตครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งของการพึงพอใจทางเพศอยากให้อาจารย์แนะนำนิดนึงว่า เราจะทำให้ทุกคนมีสุขภาวะทางเพศที่มีความสุขยังไงได้บ้าง
อืม เนื่องจากเรื่องของสุขภาพเพศณปัจจุบันเนี่ยครับอย่างที่บอกไปแล้วโลกมันเปลี่ยนแนวความคิดของคนก็เปลี่ยนเรามีการยอมรับในเพศหลากหลายมากขึ้นเราไม่สามารถไปตัดสินใครได้ว่า
ครับ
เกิดมาแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ทุกคนต้องมีความสุขในวิถีทางของตัวเองเพราะฉะนั้นในทุกคนเนี่ยก็เลยส่วนตัวก็เลยคิดว่าเราต้องหาความสุขให้ตัวเองสุข
อ่า ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกทางกายแล้วก็ทางใจก็ต้องมีความสุขร่วมด้วยไปด้วย ถ้าเรารู้สึกว่าตอนนี้เรารู้สึกแบบกดดันในใจหรือรู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเองการแสดงออกของเรามันไม่เป็นตัวเองแบบนี้ก็แนะนำว่ามารับคำปรึกษาดีกว่านะครับเพื่อทำให้ชีวิตหนึ่งที่เราเกิดมาเนี่ยมีความสุขมากที่สุดครับ
ครับผม ครับผม อืม คราวนี้เนี่ยในบริบทของ ความเป็นครอบครัวบางคนก็มีความคาดหวังว่าก็ต้องมีหลายๆสมาชิกในครอบครัวรวมถึงลูกด้วยคราวนี้เนี่ยในกลุ่มของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ เรื่องของการจะวางแผนว่าจะมีลูกจะมีอะไรเนี่ยอาจารย์ว่ายังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ตรงไปตรงมานะครับแน่นอนที่สุดคนที่ ต่อให้ข้ามเพศไปแล้วยังไงก็อยากมีลูกที่รู้สึกว่าเป็นของเราเองนั่นก็คือมีสารพันธุกรรมของเรานะครับ
อืมครับ
โดยในปัจจุบันนี้นะครับอย่างคลินิกสุขภาพเพศที่โรงพยาบาลนี้เนี่ยก็มีการให้บริการเกี่ยวกับเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์โดยผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคุณหมอสูทางด้านเวชศาสตร์เจริญพันธุ์เนาะก็จะมีการให้คำแนะนำเกี่ยวกับว่าถ้าตัดสินใจที่อยากจะผ่าตัดข้ามเพศและหรือว่าเอาแค่ฮอร์โมนก็ได้
ครับ ครับ
อยากจะมีลูกของตัวเองในอนาคตแล้วก็มีการให้บริการทั้งการปรึกษาเกี่ยวกับการเก็บไข่
ครับ ครับ
นะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการมีลูกในอนาคตหรือในฝั่งของคุณผู้ชายเองที่อาจจะผ่าตัดแน่นอนจำเป็นที่จะต้องตัดอวัยวะเพศหรือว่าตัดพวก
อ่า ครับ
อัณฑะแบบนี้ครับแล้วก็มีการให้การเก็บสเปิร์มหรือว่าอาจจะต้องใช้ชิ้นเนื้อมาตรวจซึ่งนี้จะมีคำแนะนำอีกทีหนึ่ง
ครับผม
แนะนำว่าถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าต้องการที่จะ ข้ามเพศโดยการผ่าตัดหรือคิดว่าเราจะตัดหมดทุกอย่างแล้วแบบนี้ให้เข้ามารับบริการดีกว่าเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญพันธุ์ได้ในอนาคตถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้ถ้าพูดตรงๆกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ
ครับผม
เพศหลากหลายหรือว่ากลุ่มการแต่งงานในเพศเดียวกันอาจจะยังไม่รองรับแต่คาดว่าในอนาคตครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับบริบทของสังคมมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ทุกคนแบบ
ครับผม
complete family ของตัวเองได้
ได้ครับ
ครับ
ดังนั้นก็คล้ายๆกับว่าจริงๆแล้วเรื่องของเพศเรื่องของความต้องการทางเพศการต้องการสร้างครอบครัวต่างๆเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกเปิดกว้างมาก
ใช่ครับ
คนก็จะมีความต้องการที่หลากหลายกันไปดังนั้นเนี่ย บางครั้งเราก็จะไม่ได้ตัดสินว่าคนไข้ต้องการแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ดังนั้นถ้าเกิดมีอะไรก็เข้ามาคุยคุณหมอได้เลยว่าเรามีความคาดหวังยังไงเรามีการวางแผนยังไงบ้างคุณหมอที่มีประสบการณ์ก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำเหมือนเป็น
อืม ครับ
coaching ให้เรานะครับ
ครับเพราะว่าเท่าที่เราพูดกันมาก็คือจะพูดถึงเรื่องของเพศกำเนิดกับกลุ่มข้ามเพศแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดในพูดถึงเรื่องเพศเนี่ยเราเรียกว่ามัน
ครับ
fluidity มากๆคือมัน
อ่า
มีความลื่นไหลตลอดเวลาไม่ได้แปลว่าวันนี้เราเกิดมาเป็นเพศชายความรู้สึกอยากเป็นผู้หญิงแต่วันข้างหน้าเราจะกลับมาเป็นแบบ
ครับผม ครับ
ชาย 50% หญิง 50% หรือชาย 25% หญิง 75 ได้ไหมมันมีความ
อา ครับผม
fluidity ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยเป็นในสิ่งที่เราพูดถึงข้ามเพศแล้วก็เพศปกติแต่ในบางคนที่แบบแค่อยากจะแสดงอัตลักษณ์เฉยๆแบบนี้ครับ
ครับผม
อาจจะเป็นเพศกำเนิดชายกับเพศกำเนิดหญิงที่มีอัตลักษณ์ทางเพศคนละแบบจริงๆแบบนี้ก็สามารถ complete family ได้เลย
ครับผมเพราะจริงๆก็เป็นลักษณะของรสนิยมซึ่งรสนิยมเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ตามเวลาวันหนึ่งเราชอบแบบนี้อีกผ่านไป5ปี6ปีเราอาจจะชอบอีกแบบหนึ่งพูดคุยกันได้เสมอครับผม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับในฐานะที่เป็นหมอสูเนาะก็คือเรื่องของการคุมกำเนิด
อา
โดยเฉพาะ ของฝั่งหญิงเพศกำเนิดเองที่เราอาจจะเปลี่ยนตัวเองไปแล้วอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดเรายังเหลือมดลูกเหลือรังไข่เหลือ
ครับผม
ช่องคลอดเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับก็มีโอกาสที่อาจจะตั้งครรภ์ได้ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ได้
ตั้งครรภ์ได้ครับผม
ก็แนะนำว่ายังไงก็อย่าลืมมารับบริการเกี่ยวกับการคุมกำเนิดด้วยรวมถึงในชายเพศกำเนิดที่อาจจะแค่รับประทานฮอร์โมนอะไรเงี้ยครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ฮอร์โมนไม่ได้กดการสร้างฮอร์โมนเพศชายก็คือยังไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นการป้องกันการคุมกำเนิดนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม ดังนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการตั้งครรภ์
อย่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้
ได้อยู่
ถ้าเกิดเป็นอวัยวะเพศของชายเพศกำเนิดกับหญิงเพศกำเนิดแต่ต่อให้ตอนนั้นเราจะอัตลักษณ์เป็นไงก็แล้วแต่ถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็มีโอกาสตั้งครรภ์ได้ตลอดเวลา
ครับ การป้องกันก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับการวางแผนไว้ก่อนก็เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ ครับผม ใช่รวมถึงเรื่องของการติดเชื้อด้วยแต่เข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์มาให้คำแนะนำอีกทีหนึ่ง
นะครับเนาะ อืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอันหนึ่งครับ
ครับผม คราวนี้เนี่ย เวลาที่เรา มีต้องการมีอัตลักษณ์ทางเพศนะครับนะก้าวไปถึงขั้นของการผ่าตัดเพื่อยืนยันเพศสภาพเช่นการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ชายข้ามเพศหรือผู้หญิงข้ามเพศอาจารย์เคยเจอไหมครับว่าพอเปลี่ยนแปลงไปแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่เหมือนที่คิดไว้รู้สึกว่ามันไม่ได้อย่างนั้นเลย
ก็ต้อง
เราจะแก้ปัญหายังไงครับอาจารย์
มีอยู่แล้วครับที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราตัดสินใจผิดหรือเปล่าหรือว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการแต่จริงๆเจอค่อนข้างน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเกณฑ์ก่อนที่เราจะทำการผ่าตัด ข้ามเพศแบบนี้นะครับในเกณฑ์อันหนึ่งเราต้องถูกวินิจฉัยว่าเราเป็นภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดก่อนซึ่งอันนี้จะต้องได้รับการประเมินจากจิตแพทย์ก่อนครับ
อาครับผม ครับผม
หลังจากนั้นเราจะต้องมีการให้ลองเปลี่ยนข้ามเพศไม่ว่าการแต่งตัวหรือว่าใช้ฮอร์โมนก็แล้วแต่อย่างน้อยเนี่ย12 เดือน
1ปี
ใช่เพื่อให้เรารู้สึกว่าโอเคสิ่งที่เรากำลังจะข้ามไปกำลังจะเปลี่ยนไปแบบนี้เนี่ยการใช้ชีวิตของเราสุขภาพของเรารวมถึงสิ่งแวดล้อมคนในสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถห้ามความคิดของทุกคนได้
ครับผม ครับ
เราสามารถที่จะทนต่อกระแสสังคมหรือในสิ่งที่เราอยู่ได้มากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดเราผ่านทุกข้อแบบนี้ก็จะเข้าเกณฑ์ในการที่จะมาผ่าตัด
อืม
เมื่อเราเข้าเกณฑ์มาผ่าตัดเรารู้สึกว่าโอ๊ยที่ผ่านมาเราโอเคแต่การผ่าตัดอย่างที่บอกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเทคนิคในการผ่าตัดข้ามเพศมีเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ ครับผม อืมครับ
ขึ้นอยู่กับเนื้อเยื่อของคนไข้ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหลังการผ่าตัดมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ตลอดยกตัวอย่างเช่นที่เราเจอไปบ่อยอย่างของ หญิงข้ามเพศที่มาสร้างช่องคลอดใหม่ อาจจะเกิดปัญหาตั้งแต่แผลผ่าตัดติดเชื้อ ช่องคลอดไม่ลึก
ครับ
หรือว่าช่องคลอดตีบ
ครับ
หรือว่าสารคัดหลั่งเหมือนที่บอกไปว่ามีกลิ่นเหม็นทำให้รู้สึกไม่มั่นใจได้เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อความรู้สึกของเราทำให้เรามีความสุขทางเพศลดน้อยลงก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องถ้ามีปัญหานี้ต้องกลับมาคุยเพราะว่าการที่จะมีความสุขทางเพศไม่ได้ขึ้นอยู่กับร่างกายอย่างเดียวต่อให้ช่องคลอด
ครับ อืม
ใหม่ช่องคลอดใหม่ยาวมากแต่ว่าใจมันไม่ได้หรือมีอะไรมากระทบทำให้รู้สึกว่าแบบ ไม่โอเคไม่มีความมั่นใจแบบนี้ก็ส่งผลต่อการมีเพศสัมพันธ์แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามที่ต้องการแนะนำให้กลับมาคุยดีกว่าเพราะว่าเรามีทีม
ครับ ครับผม
หลายๆสาขาที่จะให้
ครับผม
ความช่วยเหลือได้ครับ
ในบริบทของคนไข้ที่มีการเปลี่ยนแปลงเพศสภาพนะครับนะบางทีก็จะมีการใช้ฮอร์โมนบ้างมีเรื่องของการผ่าตัดอะไรบ้างนะครับในกลุ่มของผู้หญิงข้ามเพศ ก็จะมีการตกแต่งช่องคลอด มีการทำผ่าตัดตรงจุดนั้น ต้องดูแลยังไงบ้างครับอาจารย์
ถ้าเกิดพูดถึงกลุ่มหญิงข้ามเพศที่มีการสร้างช่องคลอดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจารย์
เนื่องจากว่าเทคนิคการสร้างช่องคลอดใหม่เนี่ยหลักๆเราก็จะใช้ เราจะตัดอวัยวะเพศชายออกใช่ไหมครับแล้วก็จะใช้บริเวณหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศหรือว่า
อืม
ส่วนของสโครตุมก็คือ
ถุงอัณฑะครับอาจารย์
อัณฑะ ถุงอัณฑะกลับมาทำเป็นช่องคลอดใหม่หรือในบางคนที่ถุงอัณฑะเหลือน้อยอาจจะต้องใช้เยื่อบุช่องท้องหรือว่าลำไส้มาสร้างก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคน
ครับผม
ทีนี้ผลที่เกิดจากการสร้างช่องคลอดใหม่เนี่ยในหญิงข้ามเพศเนี่ยจะไม่เหมือนกับหญิงเพศกำเนิด
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าในหญิงเพศกำเนิดเนี่ย เยื่อบุมันจะคนละแบบกันเยื่อบุของผู้หญิงเพศกำเนิดจะมีการสร้างสารคัดหลั่งตามปกติก็คือเหมือนเป็นมูกเหมือนเป็นตกขาวที่เรารับรู้กัน
ครับ
แล้วก็เชื้อเนี่ยก็จะเป็นมีแลคโตบาซิลัสค่อนข้างเยอะ
อืม
ซึ่งแลคโตบาซิลัสก็อย่างที่ทุกคนพอจะทราบกันว่าเป็นเหมือน
ยาคู
เป็นเชื้อดีที่คุมในช่องคลอดไว้ไม่ให้เกิดการติดเชื้อแต่ว่าในหญิงข้ามเพศที่สร้างช่องคลอดใหม่อันนี้จะแตกต่างกันเพราะว่า
ครับผม ครับอาจารย์
มันเหมือนกับเอาผิวหนังนะครับที่ออกเป็นสีน้ำตาลดำๆ
อืม
ก็คือเยื่อหุ้มปลายอวัยวะเพศหรือว่าถุงอัณฑะมาสร้างเป็นช่องคลอดใหม่ใช่ไหมครับพวกนี้เนี่ยเยื่อบุผิวมันจะเป็นเหมือนกับผิวหนังก็คือจะเป็นพวกต่อมเหงื่อหรือว่า
ครับ
สารคัดหลั่งคนละแบบอาจจะทำให้ช่องคลอดเนี่ยมีกลิ่นรวมถึงในช่องคลอดใหม่เนี่ยจะไม่มีแลคโตบาซิลัสแบบเหมือนในหญิงเพศกำเนิดเพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดไปเนี่ยอาจจะ
ครับ
มีตกขาวหรือว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์เหมือนกับกลิ่นเหงื่อกลิ่นรักแร้อะไรแบบนี้ได้
อ่า
ในหญิงเพศกำเนิดปกติเราไม่แนะนำให้มีการสวนล้างช่องคลอดเพราะว่าจะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในช่องคลอดและทำให้เกิดการติดเชื้อได้
ครับ
แต่ในช่องคลอดใหม่ของหญิงข้ามเพศไม่ใช่เราแนะนำว่าอาจจะต้องมีการสวนล้างช่องคลอดเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดตกขาวหรือว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์ทำให้
ครับ
ไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตหรือว่าในการใช้หน้าที่ของช่องคลอดได้ก็แนะนำให้มีการสวนล้างช่องคลอด
ครับผม ครับผม
ครับผมหรือถ้ารู้สึกว่าตกขาวผิดปกติหรือมีความผิดปกติมากๆก็แนะนำมาโรงพยาบาลเพราะว่าอาจจะมีการติดเชื้อร่วมด้วยได้
ครับผมดังนั้นใครที่เปลี่ยนแปลงตัวเองมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นมีตกขาวมีกลิ่นมีอะไรก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับเพื่อจะได้รับวิธีการการดูแลที่ถูกต้องแล้วก็ทำให้ปัญหาได้ถูกการแก้ไขไปไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนนะครับนะจะเลือกวิธีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างการใช้ฮอร์โมนหรือว่าการจะใช้การเปลี่ยนแปลงผ่าตัดยืนยันสภาพเพศสภาพ
ครับ
อาจารย์คิดว่าเรื่องเหล่านี้มันมีผลต่อจิตใจยังไงบ้างครับอาจารย์
อืม ถ้าอ้างอิงจากการศึกษานะครับ
ครับ
ณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าการเปลี่ยนหรือว่าข้ามเพศอันเนี้ยเร็วมากทั้งการใช้ฮอร์โมนหรือว่าการผ่าตัดเนี่ยมีจำนวนผู้รับบริการมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม มากขึ้นเรื่อย
งานวิจัยทางการแพทย์อาจจะตามไม่ทันแต่เท่าที่มีอยู่เนี่ยพบว่าในตอนแรกที่เรารู้สึกว่า
ๆครับ
ความสุขทางเพศลดน้อยลงหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นเพศสภาพตามที่เราต้องการหรือว่าเราได้สามารถแสดงอัตลักษณ์ของเราอย่างตรงไปตรงมาแบบเนี้ยจะทำให้ความสุขทางเพศหรือว่าสุขภาวะทางเพศเนี่ยดีขึ้น
ครับ ครับ
อย่างมีนัยสำคัญเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องบอกว่าข้อมูลจากการศึกษาอาจจะยังจำกัดอยู่บ้าง
อืมครับผมแล้วก็อาจจะมีตัวชี้วัดที่ค่อนข้างยากนะครับนะ
ครับ อาใช่ครับ
ก็ดีใจนะครับที่เรื่องทางเพศเป็นเรื่องที่สังคมเปิดกว้างแล้วก็ให้ความ จับต้องได้มากขึ้นพูดคุยได้มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาทางเพศรู้สึกว่ามีสิ่งที่เกิดปัญหาและ uncomfort รู้สึกไม่ค่อยสบายใจพูดคุยได้ครับคลินิกสุขภาพทางเพศโรงพยาบาลพญาไท2ก็มีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการรับฟังแล้วก็แก้ปัญหาให้ทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมนายแพทย์โชติแล้วก็อาจารย์วันฉัตรก็ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ